ปกติเรามาเขาก็ธรรมดาแล้ว
บ้านโบราณปิดเปิดแบบนี้นะคะ นี่เขาใช้ไม้ เปิดแบบนี้ นี่
เอออยู่ตั้งนานไม่ถ่ายหรอก
นี่แบบนี้นี่ใช้ไม้ใช้อุปกรณ์
นี่แล้วเขามีที่ค้ำเลยเห็นไหม
เขาไม่ต้องใช้ประตูเหล็ก เอาเปิดอีกฝั่งนึง <laughs>
ไหนๆก็ไหนๆนะ
ไหนๆก็ไหนๆ
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วนะ
แปลกดี เราก็นั่งมองอยู่ว่า เอ๊ะเขาจะเปิดประตูยังไงเนี่ยเขาบ้านเขาเปิดกันยังไงเนี่ย
ที่ไหนเราไปถ่ายทางนู้นด้วยเวลานั้น
ปีน้ำท่วมหมากอะแค่นี้เลยนะนี่รูเข้านิดเดียวเนี่ย
เอาแล้วโอ้โห
เขาใช้
อยู่ตั้งนาน ป่ะ
อยู่ตั้งนานอยู่ตั้งนานไม่เปิดบ้าน
อยู่ตั้งนานไม่ถ่ายหรอก
ไม่เปิดบ้านให้เราอยู่ตั้งนาน
เออ
เปิดบ้านให้แล้วก็แล้วรอด
โหไม้หลายชิ้น มีไม้หลายชิ้น อ๋อ มีไม้
ป้าของหนูก็เสร็จแล้วเหรอ
เละ เละเละเมื่อวานเนี่ย
ไอ้ปูยังไม่มาเอาอีก อันนี้ของใครเนี่ย จะบอกให้ของคุณมาอะไร เออใช่ไหม
โอ้ยทำแขนที่ไม่ได้หรอก แขนมันบานนะต้องทำจ้ะ
ถ้านี้ตัดชายเหรอ
ไม่ได้อะไร
อ๋อเออสวยเลยเหมือนกันสองสีใช่
สวยนะเนี่ย
เก่งลองใส่ดิ
สองสีเลยอ่ะเฮ้ย เออจะใส่ได้นะ ตายแล้วไม่วันนั้นหนูลองของเขาแล้วพอดีตอนนี้หนูจะใส่ได้
เอ็มข้าวตอนแรกเอ็ม
เออไม่ได้ เหมือนกันเลยเนาะ
ทำมา
โอ้แน่น
แน่แล้วเหลือ32